สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 12 มีนาคม 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางการของเราเองให้ท่านผู้ชมรู้ผู้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะ 12 มีนาคม 2568 นะครับลาว VIP นะครับเด่น 5 กับ 6 นะ 5 6 7 8 9 0 1 นะครับ เป็นชุดวินนะ 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 6 7 7 6 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6ครับ เน้นที่5นะครับรุ่นวิ่งนะ รุ่นวิ่งที่5นะครับลอง6นะ ส่วนชุดวินก็5 6 7 8 9 0 1เลขเรียงกันไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเมื่อวานนี้ก็มาตัวเด่นอยู่นะแต่ชุดเจาะมันหลุดนะ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับชุดเจาะมันจะเลยไปหน่อยหนึ่งหรือไม่ก็เดินหน้าไปหน่อยหนึ่งประมาณนี้แหละ ครับ ตามนี้เลยนะครับคนชอบไปจัดนะไม่ชมไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ ต้องข้างมาเลยครับ